สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ ถึงคราวคลิปหลุดเนื้อเรื่องต่อยอดจากคลิปคราวที่แล้วครับผม กับเรื่องราวของ The Fantastic Four First Steps ครับ ที่จะเข้าฉายในช่วงกลางปีหน้า ส่วนตอนนี้ก็ได้มีการรายงานว่าเปิดกองถ่ายทำกันอย่างทางการแล้ว มีข้อมูลตัวอย่างทดลองที่ถูกปล่อยออกมาในงาน เอส ดี ซี ซี และ ดี ยี่สิบสาม ให้เราได้ชิมลางแล้ว แล้วก็มีการสัมภาษณ์ของเจ้าตัวผู้กำกับที่ค่อนข้างยืนยันชัดเจนว่าจะ set up หนังเรื่องนี้ไปในทิศทางไหน ทีนี้เรามาดูข้อมูลหลุดเนื้อเรื่องครับผมที่ว่ากันว่าเขาไปได้ออกมาจากกองถ่ายเลย บอกเลยว่าเยอะพอสมควรครับ และแน่นอนครับ แหล่งที่มาเนี่ยโดนลบหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีช่อง YouTube ต่างประเทศหลายช่องอยู่เหมือนกันครับ ที่ได้แคปข้อมูลนี้ทัน และนำมันออกมาเล่าให้ฟัง ไปดูกันครับว่าเนื้อหาจะมีอะไรกันบ้าง มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา ยี่สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง สาม แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม วี ไอ ยู Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังพล็อตเรื่องหนังเรื่องนี้กันครับ ผมอยากจะเอาคำพูดคำสัมภาษณ์ของผู้กำกับมาปูไว้ก่อน ถึงทิศทางของเขาที่บอกเราเอาไว้อย่างชัดเจนในงาน เอส ดี ซี ซี ที่ผ่านมาครับ ในตอนนั้นครับแมตต์ชาร์กแมนครับผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ได้อธิบายว่า พวกเขายังไม่ได้เริ่มถ่ายทำกันเป็นอย่างทางการ แต่พวกเขาได้สร้างสรรค์งานศิลปะแนวคิดเป็นจำนวนมาก และแอนิเมชัน previs การทดสอบ visual ต่างๆ และในส่วนหนึ่งของการเตรียมการการผลิตก็คือการพูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์ต่างๆ และพวกเขายังได้ออกไปยังทะเลทราย เพื่อค้นหาหินที่ดีที่สุดในการสร้าง The Thing แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผู้กำกับแมตต์ชาร์กแมนก็ยังกล่าวไว้ว่า พวกเขายังคงอยู่ภายใต้กรอบของ comic เหมือนเดิม รวมไปถึงงานศิลปะแนวคิดต่างๆ ที่เราได้นำเสนอไปในงานซานดิเอโกครับ แน่นอนครับว่าแมตต์ชาร์กแมนครับเป็นผู้กำกับของซีรีส์ WandaVision เขาเลยถูกจ่อไมค์ถามต่อไปอีกครับว่าจะนำเสนอยุค หกสิบ อย่างไร เพื่อที่จะทำให้รู้สึกถึงความเป็นจริงของศตวรรษนั้น แม้ว่าเขาจะยอมรับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะตั้งอยู่ในจักรวาลคู่ขนานของนิวยอร์กในยุค หกสิบ แต่ชาร์กแมนกล่าวว่าเราไม่ได้ทำแค่ยุค หกสิบ แต่เราทำยุค หกสิบ แบบ Retro Futurist ดังนั้นพวกเขาจึงได้ทำการวิจัยร่วมกับนักอนาคตในยุคนั้นอย่างจริงจัง แล้วก็ได้นำแรงบันดาลใจของซิสมิธซึ่งเป็นนักออกแบบอุตสาหกรรมภาพยนตร์ชาวอเมริกัน และเป็นศิลปินแนวความคิด Neo Futurist เขามีผลงานมากมายครับ ได้ออกแบบภาพยนตร์นิยายไซไฟมาแล้วหลายเรื่อง อย่างเช่น Blade Runner Alien และก็ Tron แมตต์ชาร์กแมนบอกว่าเหล่านี้แหละจะสร้างโลกใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะรวมถึงสิ่งที่คุณจำได้จากนิวยอร์กในยุค หกสิบ และสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน และมันจะมากกว่าสุนทรียภาพทางสายตายุค หกสิบ ของเขาจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมองโลกในแง่ที่ดี การมองไปยังดวงดาว การฝันถึงการเดินทางสู่อวกาศ มันเกี่ยวกับการที่ถ้าคุณมีหัวใจ และความคิดที่ถูกต้อง คุณก็จะสามารถทำอะไรก็ได้ นี่คือบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับแมตต์ชาร์กแมนที่พูดเอาไว้ในงาน เอส ดี ซี ซี ที่ผ่านมาครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้ Fantastic Four ครับผมก็ได้เริ่มการถ่ายทำกันเป็นอย่างทางการแล้ว มีภาพจากกองถ่ายหลุดออกมามากมายทางออนไลน์ แต่ก็มีรายงานเกี่ยวกับการเปิดเผยเนื้อเรื่องสำคัญของหนังเรื่องนี้ทั้งหมดเลยครับ และดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องจริง แต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่ามันเป็นพล็อตเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหนังเรื่องนี้ ดังนั้นตัวผมเองก็ต้องแจ้งเตือน spoil ไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลที่จะพูดต่อไปนี้มันอาจจะ spoil เต็มๆ หรืออาจจะไปแตะ spoil นิดหน่อยก็เป็นไปได้ เพราะไม่มากก็น้อยครับเนื้อหาที่ผมได้นำมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับสิ่งที่ผู้กำกับพูด และสิ่งที่ตัวอย่างทดลองได้ฉายให้คนดูในงาน เอส ดี ซี ซี แล้วก็ ดี ทเวนตี้ทรี อีกด้วย บอกเลยครับว่าสอดคล้องกันอย่างมีนัยสำคัญมากกับหลุดเนื้อเรื่องนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเกี่ยวกับพหุจักรวาล และถ้าหากข้อมูลนี้เป็นจริงครับเหล่าฮีโร่ Fantastic Four ครับจะไม่ได้มาจากจักรวาลเดียวกันกับที่ภาพยนตร์จะดำเนินเรื่อง มีอะไรอีกมากมายที่ข้อมูลหลุดเนื้อเรื่องนี้มันเผยออกมาครับ มันครอบคลุมเกือบทั้งเรื่องอย่างที่ว่าไปเลย ดังนั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่า แหล่งข่าวนี้ครับได้ระบุว่าตอนนี้ Fantastic Four ได้เริ่มถ่ายทำไปแล้ว พวกเขาระบุว่าการผลิตได้เริ่มต้นในลอนดอน จากนั้นจึงได้มีการเปิดเผยเนื้อหาครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดฉากด้วยครอบครัวที่รู้จักกันในชื่อ Fantastic Four ในจักรวาลที่มีความล้ำยุค พวกเขากำลังปฏิบัติภารกิจ หลังจากนั้นไม่นานก็มีฉากที่พวกเขาได้อธิบายให้เด็กๆฟังว่าพวกเขาเอาชนะเดอะโมแมนได้อย่างไร ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเป็นฉาก flashback ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่เราเคยได้ยินมาว่าเดอะโมแมนนั้นจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ และบางคนคิดว่าเขาอาจจะรับบทโดยพอล วอลเตอร์ เฮาเซอร์ผู้ซึ่งได้รับการคัดเลือกอย่างเป็นทางการสำหรับหนังเรื่องนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้บอกครับว่าชายคนนี้จะรับบทเป็นอะไร ผมเลยได้ไปกดดูใน ไอ เอ็ม ดี บี ของหนังเรื่องนี้ครับ มีชื่อของชายคนนี้อยู่ใน top cast ด้วยนะครับ น่าสนใจใช้ได้เลยทีเดียว ต่อกันครับ จักรวาลนี้ครับจะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก แม้จะมีธีมย้อนยุค มีฮีโร่อยู่บ้างครับ แต่ Fantastic Four เนี่ยจะเป็นกลุ่มฮีโร่หลักครับ พวกเขาเป็นเหมือนคนดังสำหรับประชาชน แต่พวกเขาก็มีชีวิตเหมือนคนธรรมดาครับ พวกเขาทำงานให้กับรัฐบาลในฐานะนักวิทยาศาสตร์ และนักสำรวจอวกาศ พวกเขาเป็นที่รู้จักกันในสังคมชั้นสูง และเป็นที่รักของผู้คน ชื่อ Fantastic Four นั้นถูกตั้งให้กับพวกเขาโดยผู้คนของจักรวาลนี้ เดอะติงมีแฟนสาวครับ ซึ่งอาจจะไปสอดคล้องยังตัวอย่างทดลองที่มีฉากหนึ่งพูดถึงรายการหาคู่ และเดอะติงก็ถูกเลือกโดยหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะตรงกันก็ได้จากจุดนี้ที่ทำให้เดอะติงมีแฟนสาวนั่นเอง รีดริชาร์ดและซูสตอร์มมีลูกชายร่วมกันหนึ่งคนครับ และถ้าอ้างอิงตาม comic เนี่ยเด็กคนนี้ก็น่าจะชื่อแฟรงคินริชาร์ดครับ หากข้อมูลเป็นตามนี้จริงๆ ต้องบอกเลยว่าพล็อตนี้น่าสนใจมากๆ เด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่มาจากอีกจักรวาลหนึ่งและกำเนิดเกิดขึ้นโตขึ้นมาในอีกจักรวาลหนึ่งต่อมาครับผมคนสุดท้ายของทีมครับที่หลุดเนื้อเรื่องนี้ได้บอกเอาไว้ว่าจอห์นนี่สตอร์มหรือ Human Torch จะเป็นโฆษกของทีมนี้ ซึ่งหนึ่ง key สำคัญของพล็อตนี้ก็คือโลกที่พวกเขาอยู่ตั้งอยู่ใน Ultimate Timeline หรือโลกอนาคตทางเลือกที่อยู่ในอดีตในช่วงทศวรรษที่ หก ศูนย์ เนื้อเรื่องดำเนินไปครับซึ่งจะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้หยุดตรงนี้แป๊บหนึ่งครับจุดนี้ผมอยากจะอ้างอิงไปถึง Spider-Verse ของทางฝั่ง Sony ที่ก็เป็นเหมือนกับ Universe Subset ของ MCU อีกทีก็คือการอยู่ผิดที่ผิดจักรวาลเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการผิดปกติครับจะมีการชักกระตุกวูบวาบเกิดขึ้นอะไรทำนองนั้นครับ
ทำไมตัวคุณวูบวาบอ่ะ ฉันว่าอะตอมฉันมันคงไม่สนุกที่มาอยู่ผิดมิติอะ
ไปต่อกันครับผมกลุ่ม Fantastic Four ครับกำลังปิดบังอะไรบางอย่างในภารกิจอวกาศของรัฐบาลพวกเขาได้พบกับ Silver Surfer ในวงโคจรของโลกเธอแจ้งให้พวกเขาทราบว่ากาแล็กตัสผู้กลืนกินดวงดาวกำลังจะมาถึงแล้วซึ่งในเวอร์ชันนี้ครับ Silver Surfer จะเป็นผู้หญิงและรับบทโดยจูเลีย การ์เนอร์ซึ่งชื่อนี้ก็อยู่ใน list ของ ไอ เอ็ม ดี บี แล้วด้วยและจากข้อมูลตัวอย่างทดลองครับเราเกือบจะรู้แน่ๆแล้วว่ากาแล็กตัสจะเป็นวายร้ายหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้เพียงแค่รอการ confirm อีกนิดเดียวเท่านั้นแหละจากนั้นล่ะครับผมจุดพลิกผันของพล็อตเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นระหว่างดำเนินเรื่องไปครับมีการเปิดเผยว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มาจากจักรวาลนี้แต่มาจาก Secret Timeline เส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลที่หกหนึ่งหกครับจักรวาลหลักนั่นเองความลับของครอบครัวนี้กำลังถูกเปิดเผยต้นกำเนิดของพวกเขาถูกแสดงให้เห็นสั้นๆมีฉากการทดลองครับพวกเขานั้นค้นพบมิติใหม่ซึ่งอาจจะเป็นเขต Negative Zone หรือเป็น Quantum Realm ครับก็ยังไม่แน่ใจมากนักเพราะจำไว้ว่าพวกเขาเนี่ยค้นพบสิ่งนี้ในอดีตและระหว่างที่พยายามสำรวจครับพวกเขาก็ถูกดูดเข้าไปในพหุจักรวาลและได้รับรังสีในระดับสูงจนตกมายังโลกคู่ขนานนี้และตอนนี้ครับพวกเขาก็ได้มีพลังวิเศษแล้วผมค่อนข้างซื้อไอเดียนี้ครับถึงที่มาของพลังกลุ่ม Fantastic Four ที่ได้รับมันมาจากการเกิดอุบัติเหตุในการทะลุไปยังจักรวาลอื่นหลังจากนั้นครับผมก็ได้มีการเปิดเผยว่าพวกเขาเลือกที่จะตั้งรกรากในสังคมใหม่ในจักรวาลแห่งนี้เพราะพวกเขาไม่สามารถกลับไปยังจักรวาลเดิมของพวกเขาได้หลังจากที่พวกเขาอยู่ในจักรวาลนี้ไม่นานครับพวกเขาก็ได้รับการยอมรับหลังจากการกระทำอันกล้าหาญต่อนักวิทยาศาสตร์วิปลาสหรือที่รู้จักกันในชื่อ The Mole Man ของจักรวาลคู่ขนานแห่งนี้ซึ่งมันก็จะย้อนไปในฉากในตอนต้นที่ผมได้อธิบายไปครับถึงเรื่องที่ว่าพวกเขาสามารถจัดการกับ The Mole Man ได้เป็นฉาก flashback ในตอนต้นเรื่องนั่นเองข้อมูลยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับแต่ผมอยากจะแวะวิเคราะห์สั้นๆถึงจุดนี้ว่าต้องบอกเลยว่านี่เป็นการแถที่ดีเหมือนที่ Eternal พยายามจะแถครับก็คือการเอาฮีโร่กลุ่มนี้มายัดใส่ในกลุ่มฮีโร่กระแสหลักหรือเอาง่ายๆก็คือมาอยู่ในจักรวาลหกหนึ่งหกเอามาอยู่ในโลกใน Earth ของ Avenger ที่เรารู้จักกันนี่แหละตอนที่เขาเดบิวต์แถ Eternal นะครับก็คือบอกว่ากลุ่ม Eternal เนี่ยอยู่บนโลกมานานประมาณ เจ็ดพัน ปีมั้งแต่ก็ต้องปกปิดตัวตนเอาไว้ทำภารกิจตามที่ผู้สร้างสั่งเท่านั้นไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแทรกแซงมนุษย์โลกเขาแต่ทว่าแต่ละวันแต่ละ day ผ่านไปครับพวกเขาดันปรากฏตัวขึ้นมาซะอย่างนั้นนี่คือการแถ ของกลุ่ม Eternal ครับทีนี้พอมาถึงกลุ่ม Fantastic Four บ้างหากจะเดบิวต์นำฮีโร่กลุ่มนี้เข้ามารวมกับฮีโร่กระแสหลักอย่าง Avenger ที่เรารู้จักคำถามที่ว่าที่ผ่านมาพวกเจ้าไปอยู่ไหนกันนะมันตอบง่ายมากๆเลยครับก็เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นกลุ่มคนจากยุค หกสิบ ครับพวกเขาหายไปในตอนนั้นจากการทำภารกิจผิดพลาดและหลุดไปอยู่ยังจักรวาลอื่นหลังจากนั้นก็หาทางกลับมาได้กลับมายังช่วงเวลาณปัจจุบันมารวมกลุ่มกับเหล่าฮีโร่กระแสหลักในปัจจุบันนี่อาจจะเป็นการเดบิวต์กลุ่ม Fantastic Four เข้าจักรวาล MCU อย่างเป็นทางการที่ผมมองว่าแถแบบนี้ผมก็ว่าผมซื้อไอเดียนี้อยู่เหมือนกันนะครับและที่สำคัญครับผมพี่น้องรุสโซที่ได้มานั่งแท่นกำกับ Avenger ห้า และก็ Avenger หก รวมไปถึงลุงประธานใหญ่เควินไฟกีเนี่ยก็ได้ยืนยันแล้วครับว่ากลุ่ม Fantastic Four ครับจะอยู่ใน Avengers Doomsday แล้วก็ Avengers Secret War อีกด้วยนั่นก็หมายความว่ายังไงพวกเขาจะต้องมารวมกับเหล่าฮีโร่กระแสหลักใน Secret Timeline อย่างแน่นอนและไอเดียการเดบิวต์เข้าจักรวาล MCU ก็ถือว่าเนียนๆใช้ได้เลยทีเดียวครับหลุดเนื้อเรื่องยังไม่หมดเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันหลังจากนั้นครับพวกเขาก็ประสบความสำเร็จตามที่ผมสันนิษฐานไว้เลยครับว่าพวกเขาเนี่ยหาทางกลับมายังจักรวาลหลักได้แต่พวกเขาก็เกิดความขัดแย้งกันครับเพราะว่าบางคนต้องการกลับไปแต่ก็มีบางคนครับต้องการที่จะช่วยโลกคู่ขนานแห่งนี้จากกาแล็กตัสพวกเขาต้องการช่วยทำลายมันก่อนที่พวกเขาจะจากไปครับเนื่องจากพวกเขาผูกพันกับโลกใหม่นี้แล้วจะเป็นหนึ่งในสี่หรือสองในสี่ก็ไม่แน่ใจครับที่อยากจะอยู่ช่วยจักรวาลแห่งนี้แต่ผมมองว่าหนึ่งในนั้นต้องมีเดอะติงแน่นอนครับเพราะจากข้อมูลหลุดเขามีแฟนสาวอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ก็เป็นไปได้ที่เขาเป็นห่วงเป็นใยจักรวาลหรือโลกคู่ขนานแห่งนี้ครับในขณะเดียวกันครับผม Silver Surfer ครับกลับมายังโลกอีกครั้งเพื่อเตรียมการให้กาแล็กตัสกินโลกนี้แต่กลุ่ม Fantastic ครับผมก็ได้เข้าเผชิญหน้ากับ Silver Surfer ทันทีและ Silver Surfer เอาชนะได้และได้ค้นพบแผนการของกลุ่ม Fantastic Four ครับที่กำลังจะเดินทางข้ามไปยังอีกจักรวาลหนึ่ง Silver Surfer จึงได้เดินทางตามรอยไปครับจนไปเจอกับจักรวาลหลัก Secret Timeline ในขณะที่กลุ่ม Fantastic Four เดินทางมาถึงนั่นเอง Silver Surfer สำรวจจักรวาลนี้อยู่สักพักครับแล้วเธอก็กลับไปยังจักรวาลยุค หกสิบ เรโทรของเธอเพื่อไปหากาแล็กตัสนายใหญ่ของเธอและบอกเขาเกี่ยวกับจักรวาลอื่นที่เต็มไปด้วยโลกใหม่ให้เขากลืนกินนั่นเองเธอได้อธิบายวิธีเข้าถึงจักรวาลใหม่นี้จากนั้นกาแล็กตัสครับก็ได้ตัดสินใจที่จะจากจักรวาลนี้ไปทันทีเนื่องจากเขาป่วยครับและเชื่อว่าจักรวาลในเส้นไทม์ไลน์อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะฟื้นฟูเขาได้เขาตั้งใจที่จะใช้กลุ่ม Fantastic Four เดินทางไปยังเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ครับจากตรงนี้ครับผมบุคคลที่โพสต์ข้อความนี้ก็ได้ระบุว่าฉันไม่สามารถเข้าถึงบทภาพยนตร์ฉบับเต็มนี้ได้อีกต่อไปไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับองค์ที่สามของเรื่องยกเว้นแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการต่อสู้ระหว่างกาแล็กตัสและกลุ่ม Fantastic Four ครับกาแล็กตัสจะโกรธแค้นและเริ่มทำลายดวงดาวทำลายจักรวาลเรโทรยุค หก หกสิบ นี้ และในที่สุดครับเขาก็ได้ทำลายมันอย่างสิ้นเชิงครับแฟรงคลินริชาร์ดอ้าวชื่อนี้มาเฉยเลย แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกต่อครับผมแฟรงคลินริชาร์ดครับซึ่งเป็นลูกชายของริดริชาร์ดและซูสตอมจะมีพลังพิเศษในภาพยนตร์เรื่องนี้ และคาดว่าจะมีตัวละครรับเชิญ และตัวละครอื่นๆ ปรากฏตัวในภาพยนตร์ และกาแล็กตัสจะไม่พ่ายแพ้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ จบแค่นี้ครับกับหลุดเนื้อเรื่องที่หลุดออกมาในเวอร์ชันนี้ และตอนนี้เองครับก็แน่นอนว่าถูกแบนหายไปแล้ว อย่างที่ผมได้บอกไว้ ก็ต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างซื้อไอเดียพล็อตเรื่องนี้มากๆครับมันฟังดูค่อนข้างน่าเชื่อถือ แน่นอนว่าเราไม่รู้ว่านี่จริงหรือไม่ แต่เค้าโครงความสอดคล้องเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ของผู้กำกับเอง แล้วก็ตัวอย่างทดลองที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันมีความตรงกันพอสมควรครับ บุคคลที่ปล่อยพล็อตนี้เนี่ยยังอ้างอีกต่อไปว่า เขาได้เห็นบทภาพยนตร์ส่วนใหญ่และได้รับข้อมูลนี้เนี่ยมาจากคนที่อยู่ในระหว่างการผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ ดังนั้นครับนี่อาจจะเป็นข้อมูลหลุดที่หลุดออกมาอย่างถูกต้อง และถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมชอบนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอยากจะตีพล็อตเรื่องนี้ตีต่ำไว้ก่อน ถึงความตรงเป๊ะของมันสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจนกว่าผมจะได้เห็นตัวอย่างแรกอย่างเป็นทางการอีกทีนึง ว่ามันมีแนวโน้มตรงตามหลุดเนื้อเรื่องนี้ไหม แต่ณตอนนี้ฟังเอาสนุกๆไปก่อนนะครับ อีกไม่นานเกินรอผมว่าตัวอย่างแรกคงต้องมาเร็วๆนี้แหละ แล้วนี่ก็เป็นหลุดเนื้อเรื่องที่เกือบจะเต็มทั้งเรื่องของ The Fantastic Four First Step ครับ ไว้มีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้อีก ผมจะกลับมานำเสนออีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ตอนนี้ที่นั่งดูข้อมูลอยู่ก็มีข้อมูลหลุดเนื้อเรื่องของ Avenger Doomsday ออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปนั่งไล่ดูรายละเอียดอีกทีนึงครับว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ถ้ามันโอเคมากๆ ก็อาจจะได้เจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ